พ่อเขาในบ้านเขาปันพูดจ้าขาหมูปันพูดก็เลยได้มาพูดหนึ่งสี่ร้อยอันนี้แบ่งออกเลยเด้แบ่งให้ย่าไว้กินแล้วอันนี้เหลืออยู่ครึ่งนึงปันพูดรอบนี้คือมีแต่มันแท้น้อมันคือหลายคักแท้หลายปานนี้สิเอาไปเฮ็ดเมนูอิหยังน้ออีแม่ก็บ่ค่อยมักกินหมอกกินมันโอ้ยคิดออกแล้วอย่าสิเฮ็ดเมนูอิหยังเฮ็ดพะโล้ดีบ่พะโล้สามชั้นไปเลยอีพ่อบอกเพิ่นก็ได้อิหยังหมูสโลงหรือหมูสโลนี่แหละได้มาเนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ดกินอยู่เฮือนลุงเฮือนป้าอีแม่บ่ได้ออกไปเพิ่นก็เลยห่อมากินนำอีแม่ก็คิดบ่อยากนำเพิ่นดอกอีแม่ก็เลยว่าสิผัดมาม่าใส่หมูแล้วก็ใส่ผักเน่าๆอยู่ในตู้ละจ้าโอ้ยผักนี่ก็เน่าคักเน่าแน่จนสิเป็นแนวอื่นแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวให้คุณนายค่ะคุณนายแซ่บมีหมูอยู่ตอนหนึ่งเหลืออยู่ตอนหนึ่งคุณนายได้กินหลายกว่าหมู่พุ่นละก็สิหมักหมูไว้ให้เพิ่นแล้วก็สิไปอบลมร้อนในเฮือนนี่บ่ถ้าคนได้กินอีหยังหมาก็ต้องได้กินอันนั้นเนาะจ้าบ่ได้ซื้อกับข้าวหลายสิ่งหลายอย่างเนาะคนกินหยังกับหมาก็กินอันนั้นแหละหลังจากนั้นเฮาหมักเสร็จสรรพเรียบร้อยก็อบลมร้อนไปเลยจ้าคุณนายแซ่บได้กินดีกว่าหมู่พุ่นละหลังจากนั้นอีแม่ก็สิมาหั่นมาซอยผักโอ้ยเบิ่งแหน่ถั่วฝักยาวข่อยเหี่ยวมากกว่านี้มีอยู่บ่จ้าให้มากกว่านี้บ่คือเหี่ยวคักเหี่ยวแน่แท้ คะน้าก็จนซ้ำจ้าอันใดมันได้อีแม่ก็ปาดเอาเนาะจ้าอันใดบ่ได้ก็ปาดออกโอ้ยจนสิเน่าล่ะอยู่ในตู้เนาะจ้าเอาออกมาเคลียร์ให้มันเบิดนั่นแหละพวกพอกพวกผักก็สิมีอันนั่นล่ะจ้าเข็มทองนำอีแม่ก็บ่ใส่เบิดดอกก็สิใส่จักครึ่งหนึ่งหูยมื้อนี้ผัดมาม่าอีแม่ก็เครื่องจัดหนักจัดเต็มจ้าเพราะว่าเป็นหยังว่าติเมนูเครือโอ้ยลิ้นพันกันเนาะลิ้นพันกันเมนูเคลียร์ตู้เย็นเนาะจ้ะเคลียร์ผักเคลียร์หญ้าในตู้เย็นออกมานั่นแหละอันใดที่มันเหลือๆจากเฮ็ดทุกอย่างเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ามามามาบัดนี้ขั้นตอนปรุงบัดนี้โอ้ขั้นตอนการผัดแล้วบัดนี้สิผัดกินก่อนนะกระทะก็ยังใส่กระทะไฟฟ้าคือเก่าจ้าเพราะว่าหยังว่าติบ่ทันได้ไปเติมแก๊สอยู่ก็เลยใส่กระทะไฟฟ้าโอ้ยหาเงินก่อนเด้อหาเงินก่อนเด้อใส่กระทะไฟฟ้าก็ได้ดอกอ่าบัดนี้หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เอาเครื่องที่เฮาได้ตำไว้เนาะจ้ะใส่ลงไปผัดคุเรคุเรคุเรคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปผัดหมูจนว่าเกือบสุกพุ่นน่ะก็ใส่ตอกไข่ลงไปจักหน่วยเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ผักที่มีอยู่นั่นแหละที่เฮาได้หั่นได้ซอยลงไปมื้อนี้อีแม่ก็จะขอเป็นเด็กศีลจักมื้อหนึ่งเนาะจ้ามื้อนี้คิดอยากจั่งใดบ่ฮู้คิดอยากผัดมามงมาม่าเว้ยบ่ได้กินโดนคักเฮ้ยเมนูของมักของชอบผู้ใดมักคือกันแหน่แต่เป็นเมนูเส้นนี่มักเป็นเบิดทุกอย่างเอาโลดเนาะได้แน่หมู่เจ้าเดือนพฤษภาผ่านไปมิถุนาเริ่มเข้ามาแล้วอู้เดือนวังหันเป็นจั่งใดถลอกปอกเปิกคืออีแม่บ่โอ้ยล้มลุกคลุกคลานคักขนาดเริ่มต้นเดือนนี่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆแหน่เด้อใจดีกับอีแม่แหน่จักเดือนเนาะหมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> โอ้ยแต่ละเดือนนี่เนาะเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนเอาโลดเริ่มต้นเดือนก็ขอให้ทุกคนเนาะจ้ะเฮงเฮงปังปังเนาะอีแม่ก็อยากเฮงเฮงปังปังคือเขาขอให้ผ่านการตั้งค่าแหน่เด้อพี่มากเอ้ยดิโตนอีแม่แหน่อยากตั้งค้างตั้งค่านำเขาสร้างรายได้นำเขาว้ายนั่นค่าตะฟอยอีกแล้วกับเขากับปลาเฮาก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยผัดมาม่าอีแม่เป็นตาแซ่บบ่จ้ากับหมูโซโลอีพ่อเนาะเพิ่นก็กินข้าวก่อนบ่ำบ่ำบ่ำพุ่นล่ะ